เบิกทาง X Spoiler
นี่คืออาชีพที่หลากหลายบนพื้นที่สลัม แห่งหนึ่ง ที่บอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ ประกอบสัมมาอาชีพหรือว่าพื้นที่ทำมาหากินของผู้คนในแถบนี้ อย่างลุงแกก็ ทำกรรไกร ขนกรรไกร แล้วก็นี่คือ สิ่งที่เราเห็นเราสัมผัสได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาชีพรายได้ที่ ไม่มากแต่มันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สุจริต เขาบอกให้ลูกชายผมเขาเนี่ยพาผมทัวร์ for area ทัวร์ ไปด้วย เรื่องนี้คือเวลาที่ทุกคนจะชำระล้างหรือว่าทำความสะอาด บ้านหรือว่าซักผ้าของลูกเมียเนี่ยหรือว่าซักผ้าของสามีเนี่ยก็เวลานี้แหละจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ซักผ้าส่วนผู้ชายนี่ก็จะมีความวุ่นวายไปสู่สังคมเมืองไปนี่คือลานวัดพอเขาซักล้างหรือว่าซักผ้าเสร็จเนี่ยเขาก็จะชำระล้างลานวัดก็เหมือนบ้านเรากวาดลานวัดทำให้ลานวัดให้สะอาดอ่ะ ก็เข้าใจนะว่าที่นี่เขาพยายามที่ปรับตัวเองให้อยู่กับสังคมที่สะอาดทำตัวเองให้สะอาดมากขึ้นก็เข้าใจเลยว่าใครเข้ามาสู่สลัมเนี่ยก็บอกว่าเป็นสิ่งสกปรกพอเราเข้ามาเห็นแล้วเนี่ยมันก็ไม่สกปรกแต่เขาบอกว่าก็ยังมีอีกหลายชุมชนที่รอการพัฒนาแบบนี้อยู่ มาโก้ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันยากมากสำหรับการที่จะเดินทางเข้ามาในสลัมไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามในโลกเนี้ยการที่คุณจะถือกล้องเข้ามาเพราะว่าสลัมเนี่ยมันเป็นที่ที่คนแบบสงวนมากเพราะว่าเขาบอกว่าไม่อยากจะเผยแพร่แต่การได้เดินทางเข้ามาสู่สลัมเนี่ยได้เห็นเลยว่า
Table.
ที่นี่เนี่ย เป็นวัฒนธรรมที่ เข้าใจได้ง่าย
Speaker.
อ๋อเป็นป้าป้าอ๋อพระพิฆเนศพิฆเนศ
Ganpati Bappa, Ganesh.
คเนคเนคเนสวะ อ๋อที่จะ
Brother.
มันเป็นห้องครับเล็กๆแล้วก็
काय नाही.
นะ Why not กี่คน How many people?
Mother. Eight.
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 เออ
नाही काय नाही, आपलेच आहे ते सगळे.
แปดคน Eight คนเหรอ One home.
हाँ, two.
ฮะ
Two two.
Two people.
हाँ, yes yes.
โอ้
हाँ भाई, grandmother.
อ๋อ grandmother.
आजी, grandmother.
Namaste grandmother.
काय नाही, आजी आहे. नमस्ते, जय भीम बोल ना, जय भीम बोल ना.
ฮะ ฮะ
जय
ก็เอาตรงหน้าบ้านนี่แหละ อาบน้ำอาบท่าก็ตรงหน้าบ้าน
गाणी
ห้องครัว หรือว่าห้องทำอาหารก็ทำอยู่ในบ้าน ห้องนอนก็อยู่ในนี้ ห้องกินก็อยู่ในนี้ ทั้งหมดอยู่ในห้องห้องเดียว แต่ส่วนที่ชำระล้างทั้งหมดก็อยู่ข้างนอกนี่แหละ
अरे बाबा,
ชอบอะเมื่อเดินเข้ามาแล้วเห็นวิถีชีวิตที่มัน แตกต่างจากบ้านเราเนี่ยผมว่าเข้าใจเลยว่า ของเราเนี่ยอยู่สุขแล้วล่ะ ใครจะบอกว่าเราอยู่ทุกข์อยู่สบายหรือว่าจะอยู่ยังไงเมื่อมาเห็นในวิถีชุมชนของคนอินเดียเนี่ย เห็นเลยว่า
बघतो मी कसे
เขาเนี่ย
लिस्ट आहे.
บอกแค่นี้สุขแล้ว
Small small house,
Small house อยากเห็นนะ
small house.
เป็นยังไง ไปดูที่ small house
आता तुझे घर बघणार, तर तुझे घर बघता तुझे कसं आहे. आणि आपली मूर्ती दाखव गौतम बुद्धाची.
อยากเห็นอยากเห็น ฮะ
आहे ना, जय भीमची मूर्ती दाखव ना.
ขึ้นมายากเลยนะ ห้องหับอาจจะเล็กๆนิดนึง
नाही, अरे बाप्पांच्या मंदिरात आले
ทุกอย่างที่เห็นอยู่ในห้องหับห้องหอหรือว่าในเรือนพัก
आहे आणि
ที่
जय भीम, जय भीम बोलायची, जय भीम.
เป็นสลัมในอินเดียเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าการเตรียมตัวจะไม่มีห้องน้ำห้องน้ำนี่เขาจะเก็บสต็อกไว้เลย1 2 3เนี่ยคือสต็อกน้ำในช่วงที่น้ำเขาเปิดทำการหรือว่าเปิดใช้งาน ก็จะเก็บน้ำไว้เพื่อจะอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะใช้งานก็เนี่ยแหละเตรียมไว้เลยทุกอย่างเนี่ยเห็นได้เลยว่า ทุกขั้นตอนทุกวิถีชีวิตทุกนาทีชีวิตของเขาเนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมที่จะอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเข้าใจเลยว่าทำไมคนอินเดียถึงมีการดิ้นรนมีการต่อสู้เวลาไปอยู่ในบ้านเราเห็นคนเนี่ยเขากัดฟันสู้มาก เห็นสภาพเขาอย่างนี้แล้วรู้สึกว่า สู้
खाली जा, खाली जा.
สู้จริงๆเวลากินน้ำของคนอินเดีย เขาจะไม่เอาปากเนี่ยสัมผัสกับแก้ว
पाणीचा ग्लास तसा आहे, पाणी कसं
เขาเวลาเขากินน้ำเนี่ยเวลาเขากินน้ำเนี่ยจะแตกต่างจากบ้านเราเวลาเขากินน้ำเขากินนี้
ते आपण खाली ना, जा ना. आणि तो तर गेले.
ริมฝีปากเนี่ยจะไม่สัมผัสกับ ภาชนะเลยเพราะว่าเขาถือมาก คือถึงมีที่แคบๆเล็กๆแต่เขาก็สามารถที่จะจัดสรรหรือว่าจัดส่วนให้มันน่าอยู่ให้มันน่าใช้ไปดูห้องครัวคุณยายดิคุณยายขอเข้าไปดูห้องครัวหน่อยนะเห็นยังว่าเขาน่ะมีความสุขที่จะอยู่แล้วก็ทำที่จะอยู่ให้มีความสุขได้ยังไง <laughs> แค่นี้แหละ ผมรู้สึกว่า บ้านเราเนี่ยน่าอยู่กว่าเยอะแต่เมื่อเห็นที่นี่แล้วเนี่ย ก็ทำให้รู้เลยว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสรู้แล้วก็ ไม่ขอเกิดอีกแล้วไม่ขอตายอีกแล้ว เข้าใจแล้วล่ะปะ มึงเข้ามาที่นี่แล้วรู้สึกฮะว่าไงลูก มาขอกอดที
मुदो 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 हाँ।
มุตุง โอ้ย ไป ได้ส่งน้ำให้คนแก่แล้วก็มีความสุขแล้วล่ะถึงแม้จะไม่ได้กลับบ้านตอนสงกรานต์ไป
डॉक्यूमेंट्री करना है, मतलब रिलीज करना है कि सब सरकार भी देखे।
ลุงอนินตรวจงานแกบอกว่ามีพระไทยมาที่นี่ด้วยผมไม่รู้ว่าพระไทยจริงเปล่า จริงด้วย นมัสการ
साधु साधु।
The monk from the Thai people Thailand
No, Indian bhikkhu.
India Bhikkhu
Yeah.
หลวงพี่มาอยู่ที่นี่นานยังครับ
इधर मतलब 5 साल हो गया।
หลวงพี่มาอยู่ที่นี่5 ปีแล้ว แล้วหลวงพี่บวชที่ประเทศไทยหรือว่าบวชที่อินเดียครับ
अरुणाचल,
ฮะ
अरुणाचल प्रदेश।
ท่านบอกว่าท่านบวชในประเทศอินเดียแล้วในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในมุมไบเนี่ยยากไหมครับหลวงพี่
नहीं, बहुत पहले से जब आया था तब से थोड़ा प्रोग्रेस हो रहा है अभी भी। तो उन लोग को भी नसीब है कि हम लोग उधर से आके फिर इन लोग को मौका मिला कि बुद्ध शासन पे उन लोग को रास्ता मिलने के लिए उन लोग को मौका मिला। मैं भी बहुत खुशी होता हूँ कि अंधकार रास्ता से फिर प्रकाश रास्ता पर उन लोग को लेके जा रहा है।
หลวงพี่ก็เข้าใจแหละว่าครั้งแรกที่หลวงพี่เข้ามาเนี่ยยากมากที่จะเข้ามาในชุมชนที่
और उन लोग नया बुद्धिस्ट है
นะฮะ
कि 57 58 ईयर हो गया उन लोग बुद्धिस्ट हो गया कि किसका वजह से, doctor BR Ambedkar वजह से उन लोग को new Buddhist, Hinduism to Buddhism convert हो गया।
หลวงพี่ก็บอกว่าครั้งแรกที่เข้ามาในชุมชนเนี้ก็ถือว่ายากมากที่จะทำให้คนที่นี่เชื่อในคำสอนพระพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสิ่งที่เข้ามาแรกๆก็ถือว่ายากที่จะ สอนให้คนได้รู้จักว่าพระพุทธเจ้าเดินทางยังไงแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าคนที่เนี่ยเขาเข้าใจในคำสอนแล้วก็ดีใจที่ได้เข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นี่ ผมก็ดีใจแทนท่านเหมือนกันนะที่คนที่นี่เชื่อฟังท่าน <laughs> ถามว่ายากไหมผมว่า ยากแน่นอนแล้วเข้ามาแรกๆตอนหลวงพี่เข้ามาแรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
जब आया था तभी तो लोग पता नहीं था उतना धर्म, अभी तो सब लोग पता है, अभी थोड़ा थोड़ा सब लोग सिखा सिखा के अब लोग सब लोग जानकारी मिल रहे हैं। <clears throat>
ก็เข้าใจแหละเข้ามาครั้งแรกไม่มีใครไหว้พระเลย ก็คือเหมือนคนทั่วไปที่ห่มผ้าเหลืองแล้วก็โกนหัวโล้น แล้วก็เดินผ่านชุมชนมา ท่านก็บอกว่าไม่มีคนไหว้ไม่มีคนอะไรเลยแรกๆก็รู้สึกท้อใจ แต่พอมาหลังๆเนี่ยเอาคำสอนมาสอนแล้วก็เผยแพร่คำสอนให้คนได้รู้จักคำสอนพระพุทธศาสนา คนมาเยอะๆแกก็เริ่มพระท่านก็เริ่มอุ่นใจขึ้น แล้วทำให้อยากอยู่ที่นี่ต่ออยากเผยแพร่ที่นี่ต่อ แล้วอุปสรรคเวลาแรกๆอุปสรรคที่เราเดินเข้ามาใน ชุมชนที่นี่ที่เขานับถือต่างศาสนานี่เขามองเรายังไงครับ
प्रॉब्लम हुआ था। फिर लोग बहुत सारा बोलते रहते हैं कि नेपाली नेपाली, आप लोग चाइनीज ऐसा बोलते रहते हैं ना, तो ऐसा कुछ नहीं, हम लोग फिर भी वो हम लोग समता भाव से रहते हैं।
ก็เข้าใจท่านเลยนะ ว่าท่านเดินเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่า เป็นคนแต่งตัวประหลาด เป็นคนแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น เป็นคนเนปาลที่จะเข้ามาจิ้งปนฆ่าคนแถวนี้หรือเปล่า เป็นคนที่ปลอมตัวเข้ามาหรือเปล่า คือคนที่นี่เขายังไม่รู้ว่านี่คือพระสงฆ์เมื่อเข้ามาในชุมชนแถบเนี้ย5 ปีให้หลังมาเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าท่านสบายใจขึ้นเยอะ เมื่อคนรู้จักคำว่าพระ เข้าใจคำว่าในการสอนของพระเนี่ยท่านก็สบายใจขึ้นแล้ว ผมก็ อยากตามท่านไปแล้วแหละว่าวิถีของพระ เป็นยังไง <laughs> ที่อยู่ในบุมไบ แล้วท่านมีวัดอยู่ไหมครับ วัดที่ท่านอาศัยอยู่มีไหมครับที่บุมไบ
आप रूम पे रहते हैं।
ฮะ
Room
room เปเร room เปเร
temple नहीं है। Temple है पर वो टेम्पल ने वो रूम का रेंट प्रोवाइड करते हैं।
temple เข้าใจเลยว่าที่มุมไบนี้ไม่มีวัด วัดก็คือเป็นแค่ห้องเล็กๆแค่นี้นี่แหละคือวัด วัดในความเชื่อของคนในแถบอินเดียหรือว่าในแถบ
और उसके साथ साथ धम्म प्रचार करता हूँ।
สิ คือวัดนี่จะแตกต่างจากบ้านเราวัดเนี่ยต้องมีอารามมีเสมามีอะไรที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยใหญ่โตโหฬารแต่วัดในอินเดียก็มีแค่นี้แหละ ส่วน สำหรับกุฏิท่านหรือว่าห้องท่านก็อยู่อีกที่หนึ่ง ก็อยากไปเห็นได้ไหมครับ
हाँ, जा सकते हैं।
ท่านบอกว่าได้อยากไปเห็นกุฏิพระ <laughs> ก็คืออยากให้เห็นแหละว่าท่านสอนยังไงท่านอยู่ยังไงในเขตพื้นที่คนที่ไม่เคยนับถือศาสนาพุทธเลยก็อยากรู้แหละนมาพันเท เห็นเลยวิธีพระที่จะเข้ามาอยู่ เจ้าได้พระพุทธเจ้าก็เคยเป็นคนนอกศาสนาพุทธเคยเป็นคนฮินดูไม่ใช่คนพุทธพระพุทธเจ้าสามารถแปรเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆได้ อย่าใช้ชีวิตแบบเดิม ท่านสอนแบบนี้ ยังไงเราต้องอยู่ในเมืองแขกอีกนาน <laughs> กินไปก่อน ตอนนี้ต้องพา หลวงพี่พาผมเดินผ่าเมืองแขกไปอีกแล้ววันนี้ จากชุมชนที่ท่านสอนจากชุมชนที่หลากหลายทำให้ผมได้เห็นว่าวัฒนธรรมที่หลากหลายของที่นี่แหละทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงความเป็นไปของคนอินเดีย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้แต่ผมเชื่อมั่นว่าศาสนาพุทธจะสอนให้คนที่เนี่ยก้าวผ่านความทุกข์ยากไปได้เหมือนกับศาสนาอื่นแหละ
Yes.
เข้าใจเลยเวลาหลวงพี่สอนก็คือง่ายๆ หลักเดียวเจอเพื่อนเพื่อนไม่ไหว้แต่สัมผัสมือได้จับมือเอาแค่นี้ เพื่อนก็มีความสุขแล้ว This is your friend?
Yes.
Yes. หลวงพี่ครับ ในการที่เรามาเผยแผ่ในสถานที่ที่ไม่ใช่ดินแดนพระพุทธศาสนาเนี่ยยากลำบากไหมครับ
ऐसे तो है बुद्धिस्ट है, ऐसा भी नहीं है, बहुत सारा लोग बुद्धिस्ट है और उन लोग का न्यू बुद्धिस्ट है ना, थोड़ा सा उन लोग उतना जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग जानकारी दे रहे हैं।
คือหลวงพี่บอกว่าสิ่งที่หลวงพี่เข้ามานั้นดินแดนแถบนี้ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ดินแดนของพุทธแต่ดินแดนแถบนี้ก็เคยอดีตก็คือคนพุทธนั่นแหละแต่การที่คนพุทธอยู่ที่นี่แล้วก็ความรู้ สิ่งที่มีอยู่หรือว่าความรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ยเขาไม่มีเลยเราก็มาต้องมาเติมเต็ม ให้กับพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะให้พวกเราหรือว่าคนที่ รู้เรื่องของพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยมาเติมเต็มให้กับพวกเขา แล้วเวลาหลวงพี่มาเติมเต็มหรือว่าเวลาหลวงพี่มาสอนเนี่ยวิธีสอนสอนยังไงครับ
हिंदी से सिखाते हैं हम लोग, हिंदी से मतलब सील, ये समाधि, ये सब हम लोग को जो बुद्धों <clears throat> का वाणी है वो हम लोग सिखाते हैं।
ก็อย่างที่ เจอหลวงพี่ที่อยู่หมู่บ้านแหละหลวงพี่ก็ บอกว่าเวลาหลวงพี่ไปเนี่ยหลวงพี่ก็จะ สอนในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านได้สอนมาแล้วก็ ท่านก็นำมาสอนให้กับประชาชนที่อยู่ในชุมชนต่างๆให้เข้าใจในเรื่องหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาให้เข้าใจในเรื่อง ที่เป็นอยู่จริงๆของมนุษย์และที่สำคัญที่สุดถ้า ผู้คนที่เนี่ยเขาถือศีลได้หรือว่าปฏิบัติได้เนี่ย ผู้คนที่เนี่ยก็จะหลุดพ้นหรือว่าก้าวผ่านความคิดเดิมๆหรือความเชื่อเดิมๆของพวกเขาได้ ปกติแล้วหลวงพี่เวลาหลวงพี่จะเดินทางจาก อัสสัมมาที่เนี่ยเดินทางมายังไงครับ
By train,
นะ by train รถไฟ
by train या flight,
อ๋อ
by flight.
ก็เวลาหลวงพี่มาก็ มันไกลนะอัสสัมนี่ก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียอยู่นู่นแหละติดพม่าติด ภูฏานติดจีนฝั่งนู้นฝั่งใกล้ๆบ้านเราเวลาท่านมาเนี่ยท่านก็นั่งรถไฟบ้างหรือมีปัจจัยเยอะหน่อยถ้าญาติโยมให้มากหน่อยก็นั่งเครื่องบินมา ง่ายที่สุดนั่นแหละเครื่องบินผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วหลวงพี่ครับ ผู้คนที่นี่เนี่ยเวลาเราไปสอนเวลาเราไปเดินผ่านเข้าไปชุมชนเนี่ยคนเขามองเรายังไงบ้างครับ
वो तो उन लोग तो अदर रिलीजन है ना, तो उन लोग थोड़ा सा तो तकलीफ होता है, लेकिन फिर भी हम लोग सहन कर लेते हैं। उन लोग तो नज़र तो बहुत अनेक उन लोग का फीलिंग तो अलग रहता है ना।
नहीं,
อืม
हम लोग जो भी वो मुस्लिम के एरिया में जाते हैं, कोई कोई तो लोग चिढ़ाते हैं,
อืม
चिढ़ाते हुए कोई चाइनीज़ बोलते हैं, कोई नेपाली बोलते हैं, अलग अलग बहुत कुछ बोलते हैं, कभी कभार गाली गलौज भी करते हैं, लेकिन हम लोग सुन के लेते हैं, ऐसा कुछ बोलते नहीं है। तो हम लोग as a monk हम लोग सुन के देते हैं, हम कुछ बोलते नहीं हैं। तो बोलते हैं वो लोग बहुत अलग तरीके से देखते हैं।
อืม
स्टेशन में भी जाएंगे तो भी सब लोग देखते हैं, ऐसा देखते हैं कि क्योंकि अलग है
อืม
तो इधर का लोगों को मालूम नहीं है, इसकी वजह से अलग नज़रिया से देखते हैं।
อืม
कभी कभार लोग गाली गलौज भी करते हैं तो हम सुन लेते हैं।
ก็คืออย่างที่ท่านบอกแหละครับว่าสังคมของคนอินเดียนี่เป็นสังคมที่หลากหลายชนชาติหลากหลายการนับถือหลากหลายศาสนาที่อยู่ในพื้นที่มุมไบเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เวลาเดินผ่านเข้าไปเนี่ยบางคนก็ เคารพกราบไหว้บางคนก็ให้ความศรัทธาแต่ที่หนักก็คือ บางคนเนี่ยไม่ให้ความศรัทธาแต่ก็ยังดูหมิ่นเหยียดหยามว่าเป็น คนไม่ต่างจาก อะไรคนที่ต่ำๆประมาณนั้นแต่ท่านด้วยสติที่ท่านมีด้วยวุฒิภาวะที่พระสงฆ์มีเนี่ยท่านก็บอกว่านั้นน่ะคือสิ่งที่ให้เราเดินผ่านเลยถ้าเราจะไปใส่ใจกับสิ่งที่เราเดินผ่านมาแล้วเขาติเตียนเราว่าด่าว่าเราอย่างนั้นถ้าเราไปใส่ใจอ่ะท่านก็บอกว่าจะทำให้เราอ่ะร้อนรุ่มจะทำให้เราอยู่ในพระพุทธศาสนาไม่ได้สิ่งเดียวที่จะทำให้เราอยู่ในพระพุทธศาสนาได้คือเดินตรงไปหาเป้าหมายคือเดินตรงไปหาความสุข อย่างที่ท่านบอกแหละผมก็เข้าใจแหละว่าท่านมาอยู่ในดินแดนที่ไม่ใช่ ดินแดนที่พระพุทธศาสนาอยู่อย่างมั่นคงอย่างบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าลำบากนะถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยถ้าใครจะมาด่าพระด่าอะไรเนี่ยก็โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวกันยิ่งใหญ่เลย แล้วหลวงพี่มองยังไงครับว่าเวลาคนที่จะเดินทางเข้ามาหากินในมุมไบไม่ว่าจะเป็นขอทานไม่ว่าจะเป็นคนเร่ร่อนไม่ว่าจะเป็นคนยากจนที่เดินทางเข้ามาแสวงโชคในมุมไบเนี่ยแตกต่างจากพระสงฆ์ที่มา เผยแพร่ไหมครับ
फीलिंग तो होता है, लेकिन उन लोग का थोड़ा कुछ कमाई नहीं रहेगा, कुछ उन लोग का दुखी रहेगा, तो हम लोग को भी थोड़ा फीलिंग अच्छा नहीं लगता है। तो ऐसा तो है, क्योंकि उन लोग भी मनुष्य है, हम लोग भी मनुष्य हैं, तो फीलिंग तो होता ही रहेगा।
อืม
फीलिंग तो होता है, लेकिन क्या करेंगे, हम मंक है, हम लोग तो अच्छा ही सिखाते ही है लोगों को। हम मेहनत करो ऐसा वैसा, जो बुद्ध का जो टीचिंग है वो हम लोगों को बताते हैं कि ऐसा ऐसा मेहनत करो, ऐसा ऐसा गुड मॉरल करो, हाँ अच्छा काम करो, बुरा या मत करो, हम ऐसा सिखाते रहते हैं। फीलिंग होके भी बावजूद हम जितना हो सके उतना तो हम लोग मदद करते हैं, जैसे हो सके वैसा। लेकिन हम लोग भी मंक है, हम लोग भी कुछ कमाई वगैरह नहीं है, तो हम लोग भी कुछ नहीं कर पाते। फीलिंग तो हो ही।
ก็อย่างที่ท่านบอกครับว่าสิ่งที่พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ที่จะเดินทางเข้ามายังมุมไบเนี่ยก็เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะโดยเส้นทางรถไฟหรือว่าโดยเส้นทางรถยนต์เนี่ยก็จะเห็นการขอทานหรือว่าผู้คนที่หลากหลาย ท่านก็จะให้สติเตือนใจกับผู้คนเหล่านั้นว่าการเดินทางเข้ามาเมืองใหญ่เมืองหลวงเนี่ยทุกคนต้องมาแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันเพื่อที่จะเอาชนะ ตัวเองหรือว่าเอาชนะเพื่อนฝูงหรือว่าเอาชนะสังคมรอบข้างนั่นแหละแต่การที่จะเอาชนะสังคมรอบข้างได้นั้นท่านก็บอกว่าคนเรามีมือมีตีนการที่จะเอาชนะ สังคมรอบข้างหรือว่าสังคมอื่นได้เนี่ยต้องเอาชนะตัวเองก่อน อย่า พึ่งขอคนอื่นก่อนที่เราจะทำไม่ได้สิ่งนั้นแหละเวลาท่านเจอคนขอทานหรือว่าไม่ว่าจะเจอใครก็ช่างที่อยู่ระหว่างทางเวลาท่านสอนเนี่ยก็เข้าใจง่ายๆนะการที่ เราเดินทางมาในที่ต่างๆเนี่ยเราได้เห็นสิ่งที่มันเป็นไปในสังคมของคนอินเดียเนี่ยเรารู้เลยว่าสังคมที่เนี่ยคือสังคมของการแข่งขันสังคมของการดิ้นรนเพื่อที่จะอยู่ให้ได้จริงๆถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยก็ คือกลายเป็นขอทานนั่นแหละขอทานเขาก็อยู่ได้แต่มองแล้วเนี่ยสังคมบ้านเราเนี่ยใครที่เกิดในสังคม ขับสุวรรณภูมิหรือว่าสังคมทางบ้านเราเนี่ยผมว่ามีบุญแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฮินดูไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสต์หรือพี่น้องพุทธเนี่ยที่อยู่ในดินแดนแถบนั้นผมรู้สึกว่าเราอยู่ในดินแดนที่สุขแล้วล่ะสุขที่จะอยู่แล้วสุขจะอยู่ร่วมกันยังไงไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลาม เราจะอยู่ร่วมกันยังไงในสังคมที่มันเป็นสุขไม่ใช่ว่าสังคมของการแข่งขันเข้าใจเลยเมื่อท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็ดิ้นรนที่จะอยู่เหมือนกันท่านจะให้คนอื่น แล้วก็ท่านจะเอาเงินหรือว่าปัจจัยเนี่ยบริจาคให้คนอื่นท่านก็ไม่มีท่านก็มาเผยแพร่ท่านก็ให้ได้แค่ธรรมะเท่านั้นที่จะให้กับคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าคนที่ท่านเดินทางผ่านนั่นแหละเขาบอกว่าคำว่าคนมันวุ่นวายเวียนขวาซ้ายจนวกวนหนีไม่พ้นทางเดิมๆมันก็เป็นคำที่พระพุทธเจ้าสอนมาอยู่ดีละคำว่าคนเนี่ยมันคือคนอยู่ในวังวนนี่แหละคนอยู่ในหม้อกลมๆนี่แหละหนีไม่พ้นทางเดิมๆกับลาหลวงพี่ขอบพระคุณครับ
Sadhu sadhu.
อา ยุ
เข้าใจเลยว่ากุฏิพระที่อยู่เนี่ยก็คือพื้นที่ที่ท่านบาบาไซเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ท่าน ให้กับชาวบ้านหรือว่าให้กับพระสงฆ์เนี่ยที่อยู่ร่วมกัน ก็ชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธบ้างชาวบ้านที่เลื่อมใสท่านบาบาไซบ้างก็อยู่กับพระสงฆ์นี่แหละท่านก็แบ่ง ห้องเนี้ยให้กับ พระอยู่อีกห้องหนึ่ง ชาวบ้านก็อยู่ไปกุฏิพระกับชาวบ้านอันเดียวกันเลยห้องเดียวกันดูดิ การเดินตามหาความฝันของผู้คนนับล้านที่มุ่งสู่นครมุมไบ นครแห่งความหวังของผู้คนในประเทศอินเดียนั้นทำให้ผมได้เห็นว่า วัฒนธรรมที่แตกต่างทำให้คนที่นี่มุ่งตรงสู่ที่จะหาความฝันของตัวเอง และแน่นอนครับ ความฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกัน แตกต่างกันแน่นอนเช่นพระหนึ่งรูปที่จะทำความฝันของตนให้เป็นความจริง นั่นคือเผยแพร่พระพุทธศาสนา ให้คนเพียงแค่น้อยนิดได้รู้จักคำว่า พอเพียงได้รู้จักคำว่าหยุดได้รู้จักคำว่าตัวตนของตัวเอง และพวกเราล่ะครับ เห็นความฝันของตัวเองหรือยัง และหยุดหาตัวตนของตัวเองหรือยัง